บลูมเบิร์กยืนยัน Apple จะเปิดตัว iPhone 16 Apple Watch Series สิบ AirPods สี่ ในวันที่ สิบ กันยายนนี้ สรุปข้อมูล iPhone 16 และ iPhone 16 Pro ก่อนเปิดตัวเดือนหน้า สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ บลูมเบิร์กยืนยัน Apple จะเปิดตัว iPhone 16 Apple Watch Series สิบ AirPods สี่ ในวันที่ สิบ กันยายนนี้ มาร์ค กอแมนนักข่าวจากบลูมเบิร์กออกมายืนยันว่า Apple จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในวันที่ สิบ กันยายนนี้อย่างแน่นอน โดยคาดว่า Apple จะเริ่มส่งบัตรเชิญในสัปดาห์หน้า คาดว่าวันที่ สิบ กันยายนนี้ Apple จะเปิดตัว iPhone 16 iPhone 16 Plus iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max Apple Watch SE สาม Apple Watch Series สิบ Apple Watch Ultra สาม และ AirPods สี่ ถ้าหาก Apple เปิดตัว iPhone 16 Series ในวันอังคารที่ สิบ กันยายนนี้ ก็จะเป็นไปได้ที่จะพร้อมให้ทำการสั่งซื้อล่วงหน้าในวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายน ก่อนจะเริ่มจัดส่งและวางจำหน่ายตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นี้เป็นต้นไป สรุปข้อมูล iPhone 16 และ iPhone 16 Pro ก่อนเปิดตัวเดือนหน้า พบกับการเปลี่ยนแปลงมากกว่า ยี่สิบ รายการ นับถอยหลังอีกไม่กี่สัปดาห์ iPhone รุ่นใหม่ของ Apple ก็จะได้รับการเปิดตัวแล้ว โดยคาดว่าจะมีให้เลือกสี่รุ่นได้แก่ iPhone 16 iPhone 16 Plus iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max แต่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากปัจจุบันเราได้รวบรวมข้อมูลมาให้แล้ว หนึ่ง จอแสดงผลใหญ่ขึ้น iPhone 16 Pro ถูกอ้างว่าจะมีขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้นจาก หกจุดหนึ่ง นิ้วเป็น หกจุดสองเจ็ด นิ้ว และ iPhone 16 Pro Max จะมีขนาดเพิ่มขึ้นจาก หกจุดเจ็ด นิ้วเป็น หกจุดแปดหก นิ้ว ทำให้ iPhone 16 Pro Max กลายเป็น iPhone ที่มีจอแสดงผลที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา สอง จัดวางกล้องแนวตั้ง ดีไซน์กล้องหลังของ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Plus จะกลับไปจัดวางโมดูลกล้องในแนวตั้งอีกครั้ง โดยเลนส์กล้องทั้งสองตัวจะวางอยู่บนกรอบรูปทรงยาแคปซูล คาดว่าจะช่วยให้สามารถบันทึกวิดีโอแบบ Spatial Video ได้ ซึ่งปัจจุบันจำกัดเฉพาะ iPhone 15 Pro สาม ความจุแบตเตอรี่ มีรายงานว่า iPhone 16 จะมีขนาดความจุเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ iPhone 15 ขณะที่ iPhone 16 Pro Max มีความจุเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ iPhone 15 Pro Max iPhone 16 Pro มีความจุเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ iPhone 15 Pro ในทางตรงกันข้ามมีข่าวลือว่า iPhone 16 Plus จะมีความจุลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ iPhone 15 Plus อย่างไรก็ตาม Apple อาจใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่แบบซ้อนกัน เพื่อเพิ่มความหนาแน่นของพลังงาน และยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้น สี่ ปุ่ม Capture iPhone 16 Series ทั้ง สี่ รุ่นถูกลือว่าจะได้รับปุ่มใหม่เรียกว่าปุ่ม Capture โดยติดตั้งอยู่ฝั่งเดียวกับปุ่มด้านข้างหรือปุ่มเปิดปิด แต่จะอยู่ส่วนล่างในตำแหน่งที่เคยเป็นเสาอากาศ เพื่ออำนวยความสะดวกในการถ่ายภาพหรือบันทึกวิดีโอเมื่อถือตัวเครื่องในแนวนอน คาดว่าปุ่ม Capture จะเป็นปุ่มสัมผัส capacitive ที่มี Haptic Engine Feedback คล้ายกับปุ่ม Home บน iPhone รุ่นเก่า ทำให้สามารถรับรู้แรงกดเพื่อตอบสนองต่อแรงกดตามน้ำหนัก เช่น กดปุ่มเบาๆ เพื่อจับโฟกัสขณะถ่ายภาพหรือวิดีโอ กดปุ่มหนักขึ้นเพื่อถ่ายภาพหรือเริ่มบันทึกวิดีโอ ถูนิ้วบนปุ่มไปทางซ้ายหรือขวาเพื่อซูมเข้าหรือซูมออก ห้า ปรับปรุงกล้อง Ultra Wide iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ถูกอ้างว่าจะได้รับกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล iPhone สิบห้า Pro มีความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ส่งผลให้ถ่ายภาพดีขึ้นในโหมด ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ โดยเฉพาะในสภาวะแสงน้อย ความละเอียดกล้อง Ultra Wide ที่เพิ่มขึ้นยังช่วยให้ iPhone 16 Pro สามารถถ่ายภาพ Pro RAW ในโหมด Ultra Wide ด้วยความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และคาดว่าจะช่วยให้ iPhone 16 Pro สามารถถ่ายวิดีโอแบบ Spatial Video สูงสุด สี่ เค iPhone สิบห้า Pro รองรับการบันทึกวิดีโอ Spatial Video ด้วยความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หก ปรับปรุงกล้อง telephoto iPhone 16 Pro Max อาจเป็นเพียงรุ่นเดียวของ iPhone 16 Series ที่ได้รับกล้อง Super Telephoto ซึ่งหมายถึงกล้องที่มีระยะโฟกัสมากกว่า สามร้อย มิลลิเมตร ขณะที่กล้อง telephoto ในปัจจุบันเทียบเท่ากับเลนส์ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร ช่วยยกระดับการถ่ายภาพ portrait ภาพกีฬา และสัตว์ป่า เจ็ด ปรับปรุงการเชื่อมต่อ Wi-Fi iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max อาจรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด ซึ่งสนับสนุนการถ่ายโอนข้อมูลผ่านคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ และ หก กิกะเฮิรตซ์ พร้อมกับส่งผลให้มีความเร็ว Wi-Fi เพิ่มขึ้น มีค่าความหน่วงต่ำ การเชื่อมต่อที่เชื่อถือได้มากขึ้น และคาดว่าจะมอบความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลสูงสุดมากกว่า สี่สิบ กิกะบิตต่อวินาที เพิ่มขึ้น สี่ เท่า เมื่อเทียบกับมาตรฐาน Wi-Fi หก อี สำหรับ iPhone 16 และ iPhone 16 Plus คาดว่าจะรองรับ Wi-Fi หก อี ซึ่งทำงานร่วมกับคลื่น หก กิกะเฮิรตซ์ ช่วยให้การเชื่อมต่อไร้สายเร็วขึ้น และมีสัญญาณรบกวนลดลง แปด ขุมพลังใหม่ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จะใช้ชิป เอ สิบแปด Pro ขณะที่ iPhone 16 และ iPhone 16 Plus จะได้รับชิป เอ สิบแปด ไม่ว่าอย่างไร ชิป เอ สิบแปด และ เอ สิบแปด Pro ต่างก็ใช้เทคโนโลยีการผลิต สาม นาโนเมตร รุ่นที่ สอง ของ ที เอส เอ็ม ซี หรือ เอ็น สาม อี ส่งผลให้ iPhone 16 Series ทั้ง สี่ รุ่น รองรับ Apple Intelligence ซึ่ง iPhone ในปัจจุบันรองรับเฉพาะ iPhone สิบห้า Pro และ iPhone สิบห้า Pro Max เท่านั้น เก้า ปรับปรุงการเชื่อมต่อ ห้าจี iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จะได้รับการปรับปรุงเทคโนโลยี ห้าจี ด้วยโมเด็ม Snapdragon เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า รุ่นล่าสุดของ Qualcomm แน่นอนว่าการดาวน์โหลดและอัปโหลดมีความเร็วมากกว่าโมเด็ม Snapdragon เอ็กซ์ เจ็ดสิบ ที่พบใน iPhone สิบห้า โมเด็ม Snapdragon เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า ยังใช้พื้นที่บนแผงวงจรน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และใช้พลังงานน้อยลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม iPhone 16 และ iPhone 16 Plus ยังคงใช้โมเด็ม Snapdragon เอ็กซ์ เจ็ดสิบ สิบ กล้อง telephoto แบบ Tetraprism ปีที่แล้ว iPhone สิบห้า Pro Max เป็น iPhone รุ่นแรกและรุ่นเดียวที่ได้รับกล้อง telephoto แบบ Tetraprism ช่วยให้รองรับการซูมแบบ optical ห้า เท่า และซูมดิจิทัล ยี่สิบห้า เท่า แต่ในปีนี้จะขยายกล้อง Tetraprism มาใช้กับ iPhone 16 Pro ด้วย สิบเอ็ด เทคโนโลยี Micro Lens Apple ถูกอ้างว่ากำลังพิจารณาใช้เทคโนโลยี Micro Lens Array เอ็ม แอล เอ กับแผง โอ แอล อี ดี สำหรับ iPhone 16 Series โดยในเทคโนโลยีดังกล่าวจะมีจุดเด่นที่สามารถเพิ่มความสว่างได้มากขึ้น ขณะที่ยังคงใช้พลังงานในระดับเดิม หรือรักษาระดับความสว่างเท่าเดิม โดยใช้พลังงานน้อยลงเมื่อเทียบกับแผง โอ แอล อี ดี ทั่วไป สิบสอง ปุ่ม Action หลังจากนำปุ่ม Action มาใช้ครั้งแรกใน iPhone สิบห้า Pro และ iPhone สิบห้า Pro Max ก็มีรายงานว่าจะขยายปุ่ม Action ไปยังรุ่นพื้นฐานด้วย ซึ่งหมายถึง iPhone 16 และ iPhone สิบหก Plus ก็จะมีปุ่ม Action เช่นกัน สิบสาม ชาร์จเร็ว สี่สิบ วัตต์ ชาร์จไร้สาย ยี่สิบ วัตต์ MagSafe iPhone 16 Pro และ iPhone สิบหก Pro Max ถูกลือว่าจะรองรับชาร์จเร็วสูงสุด สี่สิบ วัตต์ ผ่านพอร์ต ยู เอส บี ซี และชาร์จไร้สาย ยี่สิบ วัตต์ MagSafe ทั้งนี้ iPhone สิบห้า และ iPhone สิบห้า Pro รองรับชาร์จเร็วสูงสุด ยี่สิบเจ็ด วัตต์ ผ่านพอร์ต ยู เอส บี ซี สามารถชาร์จได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สามสิบ นาที ด้วยหัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ขึ้นไป ขณะที่การชาร์จไร้สายผ่าน MagSafe ทำได้สูงสุด สิบห้า วัตต์ สิบสี่ ปรับปรุงไมโครโฟน iPhone 16 Series ทุกรุ่นจะได้รับการปรับปรุงไมโครโฟน โดยทำให้มีอัตราส่วนสัญญาณต่อเสียงรบกวนที่สูงขึ้น ส่งผลให้ iPhone รุ่นใหม่ได้ยินเสียงผู้ใช้งานได้ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้การโทรชัดเจน แต่ยังทำให้การเรียกใช้ Siri ที่ประสานการทำงานร่วมกับ Apple Intelligence มีความถูกต้องแม่นยำขึ้น สิบห้า ระบบระบายความร้อนใหม่ iPhone 16 Series ทุกรุ่นถูกอ้างว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงวัสดุแผงความร้อนใช้แผ่นกราไฟต์ขนาดใหญ่ ซึ่งมีคุณสมบัตินำความร้อนได้ดีกว่าทองแดง ขณะที่ iPhone 16 Pro ถูกเสริมด้วยโครงโลหะใหม่สำหรับยืดแบตเตอรี่ เพื่อช่วยให้ถ่ายเทความร้อนได้ดีขึ้น ส่งผลให้ตัวเครื่องเย็นกว่าเดิม สิบหก ขยายพื้นที่เก็บข้อมูล iPhone 16 Pro และ iPhone สิบหก Pro Max อาจมีพื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่มขึ้น สอง เท่า จาก หนึ่ง เทราไบต์เป็น สอง เทราไบต์ โดยมีแนวโน้มที่ Apple จะเปลี่ยนไปใช้ความจำแฟลช Quad Level Cell คิว แอล ซี NAND ที่มีความหนาแน่นสูงขึ้น สามารถใส่พื้นที่เก็บข้อมูลได้มากขึ้นในพื้นที่ขนาดเล็ก และมีราคาถูกกว่า Triple Level Cell ที แอล ซี NAND ที่พบใน iPhone ปัจจุบัน แต่ข้อเสียคือ คิว แอล ซี มีความเร็วในการอ่านและเขียนที่ช้ากว่า สิบเจ็ด ความจำมากขึ้น iPhone สิบห้า และ iPhone สิบห้า Plus มีความจำแรม หก กิกะไบต์ แต่ iPhone 16 และ iPhone สิบหก Plus ถูกลือว่าจะมีความจำแรม แปด กิกะไบต์ ทำให้ iPhone 16 Series ทั้ง สี่ รุ่น มีความจำแรม แปด กิกะไบต์ เท่ากันหมด ความจำแรมที่มากขึ้น ช่วยปรับปรุงให้ใช้งานแบบ Multitasking ขณะที่ฟีเจอร์ต่างๆของ Apple Intelligence ก็ต้องการความจำแรมที่มากขึ้นเช่นกัน สิบแปด ปรับปรุง Neural Engine มีรายงานว่าชิป เอ สิบแปด สำหรับ iPhone 16 Series จะได้รับการอัปเกรดคอประมวลผลของ Neural Engine ให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อรองรับการทำงานของ Machine Learning และช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพของฟีเจอร์ Apple Intelligence ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Apple มีการปรับปรุงประสิทธิภาพ Neural Engine อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจำนวนคอจะไม่เปลี่ยนแปลงก็ตาม ตัวอย่างเช่น ชิป เอ สิบเจ็ด Pro ของ iPhone สิบห้า Pro มี Neural Engine ที่เร็วขึ้นสูงสุด สอง เท่า เมื่อเทียบกับ iPhone 14 Pro สิบเก้า เทคโนโลยีขอบจอบางเฉียบ iPhone 16 Series ถูกอ้างว่าจะใช้เทคโนโลยี Border Reduction Structure บี อาร์ เอส เพื่อลดขอบด้านล่างของจอแสดงผล โดยใช้วิธีม้วนสายไฟทองแดงภายในให้เป็นแพ็กเกจที่มีขนาดกระทัดรัดมากขึ้น การลดพื้นที่ขอบจอให้บางลงส่งผลได้สองทาง ในทางแรกทำให้ขนาดตัวเครื่องเล็กลง โดยมีขนาดหน้าจอแสดงผลเท่าเดิม และอีกทางสามารถเพิ่มพื้นที่จอแสดงผลได้มากขึ้น ด้วยขนาดตัวเครื่องที่เท่าเดิม หรือใหญ่ขึ้นเล็กน้อย และคาดว่า Apple จะเลือกอย่างหลัง ทั้งนี้ Apple เคยมีแผนใช้เทคโนโลยีลดขอบหน้าจอกับ iPhone สิบห้า Series แต่ไม่สำเร็จ เนื่องจากพบปัญหาเรื่องความร้อน แต่การใช้เทคโนโลยี บี อาร์ เอส ได้รับการปรับปรุงเทคโนโลยีกระจายความร้อนให้ดีขึ้น ยี่สิบ กรอบไทเทเนียมพร้อมขัดเงาพื้นผิว คาดว่า iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ยังใช้กรอบไทเทเนียมแบบเดียวกับ iPhone สิบห้า Pro แต่มีความแตกต่างที่พื้นผิวมันเงามากขึ้น ทำให้ดูคล้ายกับพื้นผิววัสดุสแตนเลสที่เคยใช้ใน iPhone รุ่น Pro ก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตาม กรอบไทเทเนียมที่มีพื้นผิวเงา อาจทำให้มีความทนทานในการป้องกันรอยขีดข่วนลดลง แต่จะได้ความสวยงามมากขึ้น ยี่สิบเอ็ด ลดเอฟเฟกต์แสงแฟร์ มีรายงานว่า Apple กำลังทดสอบเทคโนโลยีการเคลือบป้องกันแสงสะท้อนแบบใหม่สำหรับกล้อง iPhone ในอนาคต โดยใช้ เอ แอล ดี Atomic Layer Deposition ในกระบวนการผลิตเลนส์กล้อง ซึ่งสามารถปรับปรุงคุณภาพของภาพถ่ายได้ โดยการลดสิ่งแปลกปลอมอย่างเอฟเฟกต์แสงแฟร์และ ghost การใช้ เอ แอล ดี ช่วยลดสิ่งรบกวนจากการถ่ายภาพที่อาจเกิดขึ้นในภาพสุดท้าย เมื่อแหล่งกำเนิดแสงสว่าง เช่น ดวงอาทิตย์ส่องเข้าสู่เลนส์กล้องโดยตรง และยังสามารถลดภาพซ้อน ซึ่งเป็นการบิดเบือนภาพประเภทหนึ่งทำให้มีภาพรองจางๆปรากฏขึ้นในภาพถ่าย ซึ่งโดยทั่วไปจะอยู่ตรงข้ามกับแหล่งกำเนิดแสงที่สว่าง สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อแสงสะท้อนไปมาระหว่างพื้นผิวของชิ้นเลนส์และเซ็นเซอร์กล้อง คาดว่า Apple จะนำเทคโนโลยีเคลือบสารป้องกันแสงสะท้อนใหม่กับ iPhone รุ่น Pro ที่กำลังจะเปิดตัวในอนาคต ซึ่งหมายถึง iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเลื่อนไปใช้กับ iPhone สิบเจ็ด Pro ในปีหน้า ยี่สิบสอง สีสันใหม่ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ถูกลือว่าจะมีให้เลือกสีสีที่ใช้ชื่อ White Titanium Black Titanium Natural Titanium ตามลำดับ ส่วนสีทองคาดว่าจะใช้ชื่อ Desert Titanium และมาแทนที่สี Blue Titanium ใน iPhone สิบห้า Pro สำหรับ iPhone 16 และ iPhone สิบหก Plus คาดว่าจะมีให้เลือก ห้า สีได้แก่ สีขาว สีดำ สีน้ำเงิน สีเขียว และสีชมพู ซึ่งหมายความว่าสีขาวจะมาแทนที่สีเหลืองใน iPhone สิบห้า ที่มา MacRumors และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ